การที่ชีวิตของเรา จะปลอดจากภัยทั้งหลายในสังสารวัฏนั้น จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องเป็นผู้ไม่ประมาทในการสั่งสมบุญบารมี ยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะ มันตรึกระลึกนึกถึงบุญ นึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เสมอเสมอ และควรปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และนำความรู้ที่เกิดจากการเข้าถึง ไปทำหน้าที่ผู้นำบุญ ยอดกัลยาณมิตร เป็นแสงสว่างให้แก่ชาวโลก เพราะนี่คือหัวใจของนักสร้างบารมี หากพวกเราทุกคน เป็นผู้ที่เอาจริงในการปฏิบัติธรรม และเผยแผ่ธรรมะ ชีวิตย่อมจะคุ้มค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนากันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอินสูตรความว่า บุคคล ผู้มีจิตเบิกบานผ่องใส เป็นผู้มีศรัทธา ให้ทานด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายที่ได้มาโดยชอบธรรม แม้จะอยู่ครองเรือน ย่อมเป็นผู้ยึดถือชัยชนะไว้ได้ ในโลกทั้งสอง คือ ประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในสัมปรายภพ ในชีวิตการครองเรือน มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบมากมาย ตั้งแต่สามีต้องดูแลภรรยา หรือภรรยาต้องเอาใจใส่ บำรุงสามี เมื่อมีลูก ก็ต้องรับผิดชอบ ในการเลี้ยงดูลูกให้เจริญเติบโต ให้มีความเป็นอยู่และการศึกษาที่ดี ฉะนั้น จึงจำเป็นต้องทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำ ชนิดที่เรียกว่า กลางคืนเป็นควัน กลางวันเป็นไฟ ทรัพย์ที่ได้มาก็เป็นทรัพย์ที่สุจริตบ้าง ไม่สุจริตบ้าง เพราะบางทีศีลบางข้อก็ขาดตกบกพร่องไป แม้มีทรัพย์แล้ว ก็ยังต้องห่วงกังวลกับการเก็บรักษา ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง เรือกสวนไร่นา รถลาบ้านช่อง หรือทรัพย์สินต่างๆที่หามาได้ สิ่งเหล่านี้แม้จะอำนวยประโยชน์ให้ แต่ก็เป็นเครื่องกังวล และก็อาจเป็นทางมาแห่งภัยร้ายต่างๆมากมาย มีแล้วก็ใช่ว่า จะนำความสุขมาให้อย่างเดียว แต่ต้องคอยเป็นทุกข์ใจ ในการดูแลปกปักรักษา ถ้าหากเราดูแลรักษาไม่ดี ก็อาจถูกโจรขโมย หรือถูกจี้ปล้นเอาทรัพย์สมบัติไปบ้าง บางทีก็อาจจะเกิดไฟไหม้บ้าง ความกังวลในภาระหนักๆ ทั้งเรื่องปัญหาภายในครอบครัว และเรื่องต้องแสวงหาทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ ทำให้จิตใจเศร้าหมอง หงุดหงิด ขุ่นมัวง่าย แล้วโอกาสที่จะมานั่งธรรมะก็มีน้อย การทำใจหยุดใจนิ่งอย่างจริงจัง จึงทำได้ยาก เพราะมีสิ่ง ที่จะต้องเป็นห่วงเป็นกังวล ทำให้ใจฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยๆ ในจากการดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เป็นช่วงเวลาที่สั้นมาก และก็มีเวลาจำกัดเพียงน้อยนิดเท่านั้น ฉะนั้น จึงต้องฉลาดในการใช้ชีวิต อย่าแสวงหาแต่ทรัพย์ภายนอกอย่างเดียว แต่ควรแสวงหาบุญกุศลด้วย และเมื่อตั้งใจจะทำบุญ ก็จำเป็นที่จะต้อง รู้จักแสวงหาบุญญาเขต คือ ทำให้ถูกเนื้อนาบุญ แม้ลงทุนน้อย แต่ได้ผลมาก ถ้าลงทุนมาก ก็ได้บุญมากทับทวี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่สักแต่ว่าทำเท่านั้นนะจ๊ะ และการเลือกให้กับเนื้อนาบุญนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญ เหมือนการหว่านข้าวกล้า ลงไปในนาดี เมื่อดินดี ปุ๋ยดี น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ผลที่ได้ย่อมเจริญงอกงามไพบูลย์ นำความพึงพอใจเนี่ย มาให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของ ข้อนี้ฉันใด ผลบุญจะเกิดจากการให้ทาน ในบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม ก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือย่อมมีพลานิสงส์อันไพบูลย์ ในสมัยพุทธกาล ปริพาชกวัชโคต ซึ่งเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนา มีความสงสัย เกี่ยวกับการทำบุญในพระพุทธศาสนา เพราะได้ยินมาว่า ถ้าอยากได้บุญมาก ต้องมาทำบุญในพระพุทธศาสนาเท่านั้น จึงตัดสินใจชักชวนสาวกของตน ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า พระองค์ตรัสว่า ทานควรให้แก่เราเท่านั้น ไม่ควรให้แก่คนอื่นๆควรให้แก่สาวกของเราเท่านั้น ไม่ควรให้แก่สาวกของคนอื่นๆทานที่ให้แก่เราเท่านั้นมีผลมาก ให้แก่คนอื่นๆไม่มีผลมาก ให้แก่สาวกของเราเท่านั้นมีผลมาก ให้แก่สาวกของคนอื่นๆไม่มีผลมาก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ชนเหล่านั้นกล่าวตามถ้อยคำ ที่พระโคดมผู้เจริญตรัสไว้จริงหรือ เขาไม่ได้ใส่ความพระโคดมผู้เจริญ ด้วยเรื่องอันไม่จริงหรือ ความจริงพวกข้าพระองค์น่ะ ไม่ประสงค์จะใส่ความ พระโคดมผู้เจริญเลย ขอพระองค์ได้โปรดแก้ข้อสงสัยแก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพิจารณาเห็นว่า ปริพาชกท่านนี้ เป็นบัณฑิตมีปัญญา อุตส่าห์เข้ามาสอบถาม เพราะต้องการรู้ว่า เนื้อนาบุญที่แท้จริงนั้น เป็นอย่างไร จึงตรัสตอบว่า ดูก่อนวัชชะ ชนเหล่านั้นไม่ได้กล่าวตามคำที่เรากล่าว อันที่จริงชนเหล่านั้น ใส่ความเราด้วยเรื่องอันไม่เป็นจริง ดูก่อนวัชชะ ผู้ใดห้ามคนอื่นให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าทำอันตรายต่อคนสามคน ทำร้ายต่อคนถึงสามคนคือ ทำอันตรายต่อบุญของทายก ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก แม้ตัวของผู้นั้นเอง ก็ชื่อว่า มุ่งหน้าต่อการถูก ขุดรากคือความดี และมุ่งหน้าต่อการถูกประหาร คือตายจากคุณธรรมความดี ดูก่อนวัชชะ ผู้ใดห้ามคนอื่นให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าทำอันตราย ต่อคนสามคน ทำร้ายต่อคนสามคน เราตถาคตกล่าวเช่นนี้ต่างหาก ดูก่อนวัชชะ แม้สัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในหลุมโสโครก หรือท่อโสโครก ผู้ใดเทน้ำล้างหม้อก็ดี น้ำล้างภาชนะก็ดี ลงไปในหลุมหรือท่อโสโครกนั้น โดยเจตนาให้สัตว์นั้นได้เลี้ยงชีพ เราตถาคต ยังกล่าวว่า เป็นทางมาแห่งบุญ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงในหมู่มนุษย์เลย ดูก่อนวัชชะ ทานที่ให้แก่ผู้มีศีล มีผลมาก ส่วนการให้ในผู้ทุศีล ไม่เป็นอย่างนั้น เพราะผู้มีศีลนั้น เป็นผู้ละองค์ห้า อีกทั้งประกอบด้วยองค์ห้าคือ ละกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ และวิจิกิจฉา ผู้มีศีล เป็นผู้ละองค์ห้านี้ ประกอบด้วยองค์ห้าคือ ประกอบด้วยศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ และวิมุตติญาณทัศนขันธ์ อันเป็นอเสขะ ผู้มีศีลเป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์ห้านี้ เราตถาคตกล่าวว่า ทานที่ให้ในผู้มีศีล ทีละองค์ห้า และประกอบด้วยองค์ห้าอย่างนี้ มีผลมาก ในโคตัวเมียทั้งหลาย โค ซึ่งเป็นลูกของโคตัวเมียนั้น เมื่อได้รับการฝึกดีแล้ว เป็นโคงานฝีเท้าดี ใช้งานหนักได้สารพัด ก็หาได้คำนึงถึงสีของมันไม่ ในหมู่มนุษย์ก็เช่นกัน ชนชาติใดชาติหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชาติกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรหรือจันทาน บุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว มีวัตระอันดี ตั้งอยู่ในธรรม ถึงพร้อมด้วยศีล พูดวาจาสัตย์ มีใจประกอบไปด้วยหิริโอตตัปปะ ละชาติละมรณะแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์ ปลงภาระหนักได้แล้ว มีความปลอดโปร่ง ไม่มีอาสวะ ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง ดับกิเลสได้ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น ทักษิณาทานที่ให้ในบุคคลนั้น อันเป็นเนื้อนาที่ปราศจากโทษ ย่อมมีผลไพบูลย์ มีผลยิ่งใหญ่ไพศาล ส่วนผู้ที่ไม่ได้สดับ ไม่รู้จักบุญญาเขต คือเนื้อนาบุญอันเลิศ ให้ทานภายนอกบุญญาเขต ไม่เข้าใกล้สัตบุรุษทั้งหลาย บุญที่ทำไปย่อมมีอานิสงส์เพียงเล็กน้อย ชนเราใดมีศรัทธามั่นคง เลื่อมใส ไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัย ชนเหล่านั้นย่อมไปสู่เทวโลก และย่อมได้บรรลุพระนิพพานตามลำดับ ปริพาชกฟังแล้วก็เกิด ความปลื้มปิติในธรรม และก็มีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธองค์ ที่กล่าวยกย่องสรรเสริญพระพุทธคุณเป็นอันมาก นี่ก็เป็นหลักวิชา ที่ช่วยในการตัดสินใจทำทานของพวกเรา ว่าหากจะทำบุญทั้งที ควรทำอย่างไรถึงจะได้บุญมากที่สุด ให้สมกับความเหนื่อยยากลำบาก ที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อแสวงหาทรัพย์มาทำบุญ ทรัพย์นั้นจะได้เกิดประโยชน์ใหญ่ ที่จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ เพราะฉะนั้น การจะทำความดีอะไรนะ ก็ต้องศึกษาหลักวิชาให้ดีนะจ๊ะ ถ้าไม่รู้หลัก ก็ได้ผลไม่เต็มที่ เพราะต้องมัวลองผิดลองถูกกันเรื่อยไป แต่ชีวิตของเราสั้น เกินกว่าที่จะไปลองผิดลองถูก และเราก็โชคดี ที่ได้รู้หลักวิชาจากพระบรมศาสดาแล้ว ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดอีกต่อไป ให้ทำให้ถูกหลักวิชา ทำบุญที่ถูกเนื้อนาบุญ ถูกทักขิไณยบุคคล ชีวิตของเราก็จะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อบุญบารมีของเราเต็มเปี่ยม เราก็จะได้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ แล้วเราก็จะได้เป็นที่พึ่งให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำหน้าที่ชักชวนมหาชน เข้าสู่กระแสแห่งธรรม เป็นยอดกัลยาณมิตรให้แก่ชาวโลก ให้ชาวโลกได้หันมานับถือพระรัตนตรัย และได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ชีวิตในสังสารวัฏของเขา ก็จะได้ปลอดภัย และก็มีมรรคผลนิพพาน เป็นที่ไปกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์